สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง BT On Tour อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปสาธิตวิธีการใช้ตู้เต่าบินนะครับ จะเป็นยังไงนั้นติดตามมาได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BT On Tour นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเดินไปที่หน้าตู้นะครับ เขาก็จะให้เลือกประเภทเครื่องดื่มนะครับ นะตอนนี้ผมก็เลือกนมสตรอเบอรี่ปั่นนะครับ เลือกระดับความหวาน เลือกว่าจะรับหลอดรับฝานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกวิธีการจ่ายเงินนะครับ ในที่นี้ผมเลือกจ่ายเงินสดไปนะครับ การจ่ายเงินก็จะมีหลายวิธีหลายช่องทางนะครับ ให้จ่ายนะครับ ถ้าเป็นเงินสดผมแนะนำเตรียมให้ตรงกับที่เราจะจ่ายนะครับตอนนี้ผมก็ยังงงๆกับการจ่ายเงินอยู่นะครับ เพราะว่าเงินเหรียญไม่พอนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับ จ่ายเงินครบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราใส่เบอร์มือถือนะครับ เพื่อที่จะสะสมแต้มนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ สะสมแต้มเพื่อใช้เป็นส่วนลดหรือว่าใช้แลกแก้วฟรีครั้งต่อไปนะครับระหว่างที่รอเราก็หยิบฝา หยิบหลอดรอนะครับ เขาก็จะขึ้นตรงด้านหน้าตู้นะครับ ว่าณตอนนี้เหลือกี่วินาทีนะครับ แล้วก็ขึ้นขั้นตอนในการทำให้เราดูด้วยนะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ อีกยี่สิบวิครับ อ้าวได้เครื่องดื่มที่เราเลือกไปแล้วนะครับ เราก็หยิบออกมาเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝา ใช้หลอด ดื่มได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BT On Tour ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ